สวัสดีครับ ถ้าเดินไม่ไหว ลุกแล้วเจ็บ เดินแล้วทรุด หรือเริ่มต้องใช้ไม้เท้า คุณไม่ได้อ่อนแอครับ แค่กล้ามเนื้อขาและเข่าไม่พร้อมทำงานเท่านั้นเอง และข่าวดีคือ คุณสามารถฟื้นกลับมาเดินได้อีกครั้ง แม้ตอนนี้จะลุกจากเตียงอย่างยากก็ตามครับ วันนี้ผมรวบรวมโปรแกรมฟื้นฟูที่หมอเวชศาสตร์ฟื้นฟู และนักกายภาพตัวจริงมาแนะนำสำหรับคนที่เดินไม่ไหว เข่าเสื่อม กล้ามเนื้ออ่อนแรง พักฟื้นหลังผ่าตัด หรือเดินแล้วเจ็บจนใช้ชีวิตลำบาก ทั้งหมดเริ่มได้ทันทีบนเตียงและเก้าอี้ ใช้เวลาไม่มากครับ แต่เห็นผลจริงใน 14-21 วัน เรามาเริ่มฟื้นกำลังขาของคุณกลับมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนกันเลยครับ โดยมีนายแพทย์กิตติคุณ พรภักดี หมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่คอยให้ข้อมูลและคำแนะนำครับ และนักกายภาพบำบัด คุณสุรีรัตน์ ศรีสมบัติ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบละเอียดว่าทำไมหลายคนถึงเดินไม่ไหว เดินแล้วเจ็บ เดินแล้วหมดแรง หรือรู้สึกไม่มั่นคง ก่อนที่จะเข้าท่าบริหาร เราจำเป็นต้องเข้าใจร่างกายก่อนว่า ปัญหามาจากตรงไหน เพื่อจะได้แก้ให้ตรงจุดครับ คือ 1. ข้อเข่าเสื่อม เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งในผู้สูงอายุ กระดูกอ่อนบางลง ข้อเสียดสีกัน ทำให้เกิดอาการเจ็บลึกเวลาเดินขึ้นบันไดหรือยืนนานๆ ลงน้ำหนักแล้วปวดจี๊ด มีเสียงกรอบแกรบ ลุกนั่งยาก แต่ข่าวดีคือ แม้เข่าเสื่อมก็ฟื้นแรงกล้ามเนื้อทำให้เดินได้ 2. กล้ามเนื้อหน้าขาและสะโพกอ่อนแรง คนอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวนมาก มักมีกล้ามเนื้อหดตัวลงแบบไม่รู้ตัว ถ้ากล้ามเนื้อหน้าขาไม่แข็งแรง เข่าต้องรับน้ำหนักมากเกินไป ทำให้เจ็บเพิ่มขึ้น ถ้ากล้ามเนื้อสะโพกอ่อนแรง จะทำให้เดินไม่มั่นคงและล้มง่าย 3. ข้อต่อจากการนั่งนาน ข้อนิ่งก็คือข้อติดครับ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เดินลำบาก ดังนั้นการขยับเบาๆ บนเตียงจะช่วยให้คลายข้อติดได้ดีมากครับ 4. ระบบทรงตัวอ่อนลงตามวัย ทำให้เส้นประสาทรับความรู้สึกลดลง ดังนั้นจังหวะการก้าวเดินจะช้าลง จึงทำให้เดินไม่มั่นคงและกลัวล้ม ทั้งหมดนี้แก้ไขได้ด้วยท่าบริหารที่เหมาะสม ซึ่งจะเริ่มในอีกสักครู่นี้ครับ มาดูกฎความปลอดภัยก่อนเริ่มท่าบริหารครับ 1. ห้ามกลั้นหายใจ 2. ถ้าปวดแป๊บให้หยุดทันที 3. ใช้หมอนหรือผ้ารองใต้เข่าเพื่อความสบาย 4. ทำช้าๆ ไม่รีบ 5. ถ้าบวมแดงร้อนให้พัก 24-48 ชั่วโมงครับ 6. เน้นจำนวนคงที่ไม่ใช่แรงเยอะครับ เมื่อเข้าใจกฎแล้ว เราจะเริ่มท่าบนเตียงก่อนครับ แล้วค่อยมาท่าสำหรับคนที่เดินไหวครับ ท่าบนเตียงสำหรับคนที่เดินไม่ไหวครับ ท่าบริหารบนเตียงมีทั้งหมด 8 ท่าด้วยกันครับ ทั้ง 8 ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่เดินไม่ได้ เดินแล้วเจ็บ หรือกำลังฟื้นฟูหลังจากการผ่าตัดครับ
ท่าที่ 1 Ankle Pump ปั๊มข้อเท้า ให้กระดกปลายเท้าขึ้นลง ทำช้าๆ 30 ครั้ง และทำซ้ำ 2-3 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้ 1. ลดอาการของขาบวมครับ 2. เพิ่มเลือดไปเลี้ยงเข่า 3. ลดตะคริวครับ ท่าที่ 2 Quad Set เกร็งหน้าขา เริ่มด้วยการเหยียดเข่าตรง แล้วให้เกร็งหน้าขาไว้ 5 วินาที แล้วพักอีก 5 วินาที และให้ทำซ้ำ 15 ครั้งครับ ทั้งหมดทำ2รอบ ประโยชน์ที่ได้คือ 1. เสริมแรงหน้าขาโดยไม่ต้องยกขา 2. เหมาะกับคนที่เจ็บมากๆครับ ท่าที่ 3 Glute Squeeze ท่าเกร็งก้น เริ่มต้นด้วยการเกร็งก้น 5 วินาที แล้วก็ปล่อย ให้ทำซ้ำ 20-25 ครั้งครับ ประโยชน์ที่ได้คือ 1. สร้างแรงของสะโพก 2. ช่วยลดแรงลงเข่าเวลาเดินครับ ท่าที่ 4 Heel Slide เป็นท่างอเข่าแล้วเลื่อนส้นเท้า เริ่มเลื่อนส้นเท้าเข้าหากัน แล้วงอเข่าช้าๆ แล้วก็เหยียดกลับ ทำ 15 ครั้ง ให้ทำซ้ำอีก 2-3 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้ 1. คลายข้อติดของเข่าครับ 2. ลดอาการตึงตอนเช้าครับ ท่าที่ 5 Straight Leg Raise เป็นท่ายกขาตรง เริ่มแรกให้เกร็งหน้าขาแล้วยกขาตรงขึ้น 15-20 เซนติเมตร ค้างไว้ 2 วินาที แล้วทำซ้ำอีก 10-12 ครั้ง ให้ทำ 3 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้ 1. เสริมแรงหน้าขาอย่างชัดเจน 2. ช่วยให้ลุกจากเก้าอี้ได้ง่ายขึ้น ท่าที่ 6 Hip Abduction เป็นท่ากางขาออก เริ่มต้นกางขาออกด้านข้างช้าๆ แล้วก็หุบขาเข้ามาหากัน ทำซ้ำ 12-15 ครั้ง ทั้งหมด 3 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้ 1. เพิ่มแรงสะโพกด้านข้าง 2. เดินมั่นคงขึ้นมาก ท่าที่ 7 Knee Bend Assisted เป็นท่างอเข่าโดยใช้เชือกหรือผ้าช่วย เริ่มท่าด้วยการใช้ผ้าพาดรองไว้ที่ฝ่าเท้า ช่วยดึงให้เข่างอเข้าที่ลำตัว ทำ 10-12 ครั้ง ทำซ้ำ 2 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้เหมาะสำหรับผู้ที่งอเข่าเองไม่ได้ 2. ลดข้อติดครับ ท่าที่ 8 Bridge เป็นท่าสะพานหลัง เริ่มแรกให้งอเข่าแล้วยกสะโพกขึ้น ค้างไว้ 2-3 วินาที ให้ทำซ้ำ 12 ครั้ง ทำทั้งหมด 3 รอบครับ ประโยชน์ที่ได้ 1. เสริมแรงก้นและหลัง 2. ลดแรงกระแทกของเข่าเวลาเดิน 3. ทำให้ลุกนั่งง่ายขึ้น ทีนี้เรามาดูกันครับเกี่ยวกับท่าบริหารบนเก้าอี้กันครับ ท่าที่ 9 Chair Marching เป็นท่ายกขาแล้วสลับกับนั่ง เริ่มแรกให้ยกขาสลับนั่ง ให้ทำ 30-40 ครั้ง จะช่วยเพิ่มแรงของสะโพก และกระตุ้นการเดินแบบไม่ลงน้ำหนักครับ ท่าที่ 10 Knee Extension เป็นท่าเหยียดเข่าขณะที่ก้นยังนั่งอยู่ เริ่มแรกให้ยกปลายเท้าเหยียดตรง แล้วค้างไว้ 3 วินาที แล้วค่อยๆ วางกลับลงว่าที่พื้นเหมือนเดิมครับ ท่านี้จะช่วยเพิ่มแรงหน้าขาโดยตรงครับ ท่าที่ 11 Toe Heel Raise ท่ายกส้นเท้าขึ้น แล้วก็สลับปลายเท้าขึ้น ทำ 25-30 ครั้ง จะเป็นการช่วยเพิ่มแรงกล้ามเนื้อหน้าแข้งและน่องครับ ยังช่วยให้เดินมั่นคงยิ่งขึ้น ท่าที่ 12 Sit to Stand ลุกและนั่งแบบปลอดภัย เริ่มแรกให้นั่งตัวตรง และโน้มตัวเล็กน้อย แล้วก็ลุกขึ้นช้าๆ แล้วก็นั่งลงกลับมาอีกช้าๆ ทำ 10-12 ครั้ง ทำซ้ำ2รอบครับ เป็นท่าที่เหมาะกับคนที่เริ่มลุกได้ และเป็นท่าที่ช่วยให้กลับมาเดินได้เร็วที่สุดครับ โปรแกรมฟื้นฟู 21 วัน เริ่มสัปดาห์ที่ 1 ช่วยลดอาการตึง และเพิ่มการขยับ ให้เน้นท่าบนเตียงทั้งหมดครับ และทำวันละ 15-20 นาที ต่อมาสัปดาห์ที่ 2 จะช่วยเพิ่มแรง ให้เพิ่มจำนวนครั้งเป็น 10-20% ครั้ง และเพิ่มท่านั่งเหยียดเข่าและยกขาสลับตามมาครับ สัปดาห์ที่ 3 เตรียมกลับไปเดินได้แล้วครับ ฝึกยืนเกาะหลังเก้าอี้ 10-20 วินาที แล้วก็ฝึกเดินในบ้านวันละ 5-19 ครับ สุดท้ายเริ่มลุกนั่งให้มากขึ้น
มาดูอาหารที่ช่วยลดอาการปวด และช่วยกล้ามเนื้อที่ดีต่อเข่าครับ คือ 1. ผักใบเขียว 2. น้ำมันมะกอก 3. ปลาโอเมก้า 3 4. งาดำ และ 5. คอลลาเจน Type 2 อาหารที่ดีต่อกล้ามเนื้อมี 1. โปรตีน ให้ทานวันละ 1-1.2 กรัมต่อกิโลกรัมครับ 2. ไข่ 3. นมสำหรับผู้สูงวัย 4. เต้าหู้เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันครับ เทคนิคให้กลับมาเดินได้เร็วขึ้นโดยวิธีง่ายๆครับ 1. แช่เท้าในน้ำอุ่นวันละ 10-15 นาที 2. นวดรอบเข่าเบาๆ 3. ให้ใส่สนับเข่าขณะเดินครับ 4. เลือกรองเท้าพื้นนิ่มที่สามารถรองรับส้นเท้าได้ครับ 5. หลีกเลี่ยงการนั่งนานเกิน 45 นาทีครับ สุดท้ายนี้แม้เราเดินไม่ไหว แต่เราก็เริ่มฟื้นฟูได้ตั้งแต่บนเตียงครับ ที่สามารถทำได้ง่าย ยิ่งทำยิ่งได้ผล ถ้าทำถูกและสม่ำเสมอ พอเราทำไป 14 วันแรก จะเริ่มรู้สึกว่าลุกง่ายขึ้น พอเข้า 21 วันขึ้นไป จะเดินได้ดีขึ้นอย่างเห็นผลครับ และอย่าหยุด เพราะความแข็งแรงไม่ใช่เรื่องของวัย แต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมอครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ